นี่คือเรื่องราวของหนึ่งในภารกิจรักษาสันติภาพที่ทะเยอทะยานที่สุดของสหประชาชาติเลยก็ว่าได้ครับ ที่กัมพูชาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่เบื้องหลังแผนการที่ดูสวยหรู ความเป็นจริงมันกลับเต็มไปด้วยความโกลาหลที่คาดไม่ถึง และเรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้ ก็มาจากคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในใจกลางเหตุการณ์นั้นโดยตรงเลยครับ คือมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สภาพของกัมพูชานี่ต้องบอกว่าแทบจะแหลกสลายเลยครับ จากสงครามที่มันโหดร้ายแล้วก็ยืดเยื้อมันนานถึง สอง ทศวรรษ คือมันไม่ใช่แค่ตึกรามบ้านช่องที่พังทลายนะครับ แต่สิ่งที่มันพังไปมากกว่านั้นก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจกันของผู้คน เรียกว่ามันสูญสิ้นไปจนหมดเลย และตัวเลขนี้ครับ สามร้อย นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆ แต่มันคือจำนวนชีวิตคนที่ต้องสังเวยหรือพิการไปเพราะทุ่นระเบิดที่ถูกฝังอยู่ทั่วประเทศ และที่น่าตกใจที่สุดคือ นี่คือตัวเลขต่อเดือนนะครับ ในทุกๆเดือนเลย นี่คือความจริงอันโหดร้ายที่ภารกิจนี้จะต้องเข้าไปเผชิญหน้าด้วย และด้วยเหตุนี้เองครับ สหประชาชาติก็เลยต้องตอบสนองด้วยภารกิจครั้งประวัติศาสตร์ เริ่มจากการส่งทีมล่วงหน้าที่ชื่อว่า ยู เอ็น เอ็ม เอ ซี เข้าไปปูทางก่อน ก่อนที่กองกำลังหลัก หรือ ยู เอ็น ที เอ ซี จะตามเข้าไปเพื่อสานต่อภารกิจสร้างสันติภาพครั้งใหญ่นี้แบบเต็มตัว ทีนี้พอเรามาดูแผนการที่วางไว้บนกระดาษนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป้าหมายของภารกิจนี้มันยิ่งใหญ่ซะจนแทบจะเกินจินตนาการเลย คือมันไม่ใช่แค่การเข้าไปรักษาสันติภาพธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่นี่มันคือการเข้าไปสร้างชาติขึ้นมาใหม่ ทั้งหมดเลยทีเดียว คือขอบเขตภารกิจของ ยู เอ็น ที เอ ซี นี่มันโอ้โห มหาศาลมากจริง ๆ ครับ ตั้งแต่เรื่องการปลดอาวุธกองกำลังทั้ง สี่ ฝ่าย แล้วก็ต้องนำผู้ลี้ภัยเกือบ สี่แสน คนกลับบ้าน ไหนจะต้องไปกวาดล้างทุ่นระเบิดอีกเป็นล้านๆลูก แล้วก็ยังต้องฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานของประเทศอีก คือทั้งหมดนี้มันคือภาพของภารกิจในอุดมคติเลยนะครับ ที่เหมือนจะถูกวางแผนมาอย่างดิบดี แต่ว่าแผนที่มันดูสวยหรูบนกระดาษนั่นนะครับ พอไปเจอหน้างานจริง มันกลับกลายเป็นแค่เศษกระดาษไปเลย เมื่อต้องไปเจอกับความโกลาหลในสนามจริง คือความเป็นจริงมันต่างจากแผนที่วางไว้แบบราวฟ้ากับเหวเลยครับ คำพูดที่ตรงไปตรงมาแบบสุดๆ ประโยคนี้แหละครับที่มันสะท้อนให้เห็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของภารกิจนี้เลย นั่นก็คือเรื่องของภาวะผู้นำที่ต้องบอกว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แล้วก็ล้มเหลวตั้งแต่ระดับบนสุดลงมาเลยด้วย ไอ้ความโกลาหลที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยแหละครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ทีมของพันตรีสทูเบอร์เองเลย มีผู้บังคับบัญชาเป็นชาวอาร์เจนตินาที่พูดได้แค่ภาษาสเปน ในขณะที่ลูกทีมเป็นคนอเมริกันกับออสเตรเลีย ผลก็คือ คุยกันไม่รู้เรื่องครับ สื่อสารกันไม่ได้เลย นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมด แล้วปัญหานี้มันไม่ได้เกิดแค่ในทีมเล็กๆ ทีมเดียวนะคะแต่มันลามไปทั้งระบบเลย คือขนาดกองบัญชาการใหญ่เองเนี่ยกลับขาดสิ่งที่เรียกว่าเป็นหลักการพื้นฐานที่สุดของการปฏิบัติการทางทหารไปซะอย่างนั้น แล้วพอโครงสร้างมันเป็นแบบนี้ มันส่งผลกระทบต่อการทำงานหน้างานจริงยังไง คำตอบก็คือ มันกลายเป็นเรื่องราวของความไร้ประสิทธิภาพ แล้วก็ระบบราชการที่มัน เออ น่าเหลือเชื่อมากๆ ในสถานการณ์จริง ลองนึกภาพตามนะครับ นายทหารของ ยู เอ็น เนี่ย ต้องไปเดินหาซื้อแผนที่สำหรับใช้ในปฏิบัติการจากตลาดมืดนะครับ แล้วต้องควักเงินตัวเองซื้อด้วย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ร้องขอไปตามระบบราชการปกติแล้ว เป็นเวลา สอง เดือนเต็มๆ แต่ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย นี่มันคือภาพสะท้อนความเฉื่อยชาของระบบได้ชัดเจนที่สุดแล้ว แต่เรื่องที่พีคที่สุดน่าตกใจที่สุดเลยก็คือ ในขณะที่ทหารใต้บังคับบัญชากำลังถูกเขมรแดงจับเป็นตัวประกันอยู่นะครับ กองบัญชาการใหญ่กลับ ปิดทำการครับ เหตุผลก็เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวของผู้บังคับบัญชา คือมันเป็นการขาดความรับผิดชอบต่อชีวิตลูกน้องแบบ สิ้นเชิงเลยจริง ๆ แล้วที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นอีกก็คือ ภายใต้ฉากหน้าสวยหรูของภารกิจเพื่อสันติภาพเนี่ย มันกลับเต็มไปด้วยวาระซ่อนเร้นของแต่ละชาติที่เข้าร่วมครับ คือต่างคนต่างก็เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งมันก็ค่อยๆ กัดกร่อนเป้าหมายที่แท้จริงของภารกิจไปเรื่อยๆ แต่ท่ามกลางความล้มเหลวทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ภารกิจที่กัมพูชากลับมอบบทเรียนที่ราคาแพงมากๆเลยนะครับ ซึ่งบทเรียนเหล่านี้แหละ ที่จะกลายเป็นแนวทางที่สำคัญมากๆสำหรับภารกิจรักษาสันติภาพในอนาคตต่อไป และบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ สันติภาพเนี่ยมันไม่สามารถถูกยัดเยียดจากคนนอกได้ครับ สหประชาชาติเป็นได้แค่ผู้อำนวยความสะดวกเท่านั้น แต่ไม่สามารถไปบังคับให้เกิดสันติภาพได้ ถ้าหากว่าคู่ขัดแย้งเองนั่นแหละ ที่ไม่ได้ต้องการมันอย่างแท้จริง และจากความล้มเหลวทั้งหมดที่ได้เจอมากับตัว นี่คือข้อเสนอแนะสำหรับอนาคตครับ หนึ่ง คือ แผนการปฏิบัติงานต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง สอง คือผู้นำต้องมีความรับผิดชอบที่จับต้องได้ และ สาม ทุกหน่วยงานต้องทำงานประสานกันจริง ๆ ไม่ใช่ต่างคนต่างทำ และสุดท้ายนี้ครับ เราจะมาเจอกับความย้อนแย้งที่มันน่าทึ่งมากๆ ของภารกิจนี้ ที่ซึ่งความล้มเหลวกับความหวัง มันกลับอยู่ร่วมกันได้แบบ ไม่น่าเชื่อเลยครับ ถึงแม้ว่าภารกิจนี้จะเต็มไปด้วยข้อบกพร่องมากมายขนาดไหนนะครับ แต่ในสายตาของคนกัมพูชาแล้วคำพูดของนายทหารท่านนี้มันสะท้อนทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับที่ว่า ทหาร ยู เอ็น แค่คนเดียว มีค่าเท่ากับทหารเขมรเป็นพันคน เพราะว่าทหาร ยู เอ็น นำสิ่งที่ทหารเขมรไม่เคยนำมาให้เลย และนั่นก็คือสันติภาพ สิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาในสันติภาพแบบสุดหัวใจของคนในพื้นที่เลยครับ คือต่อให้ในทางปฏิบัติภารกิจมันจะล้มเหลว แต่แค่การได้เห็นหมวกสีฟ้า มันก็คือความหวังทั้งหมดที่พวกเขามีแล้วในตอนนั้น เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่สำคัญมากๆไว้ให้เราได้คิดต่อกันครับว่า เมื่อภารกิจหนึ่งมันเต็มไปด้วยข้อบกพร่องและความล้มเหลว แต่ในขณะเดียวกันมันกลับเป็นความหวังเดียวของผู้คน แล้วในฐานะประชาคมโลก เราควรจะทำยังไงกันต่อไป